Hello สวัสดีครับคุณผู้ชม
そろそろ行きますか？
ผมเองครับ จิ๋้ว sheepjar Channel และวันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Monster Hunter ภาค Wilds ใน episode ที่ 5 นะครับ ภารกิจในตอนนี้ของเราก็คือไปที่แคมป์ชั่วคราวในป่านะ เพื่อไปตรวจสอบเจ้าโดชากุมะ ในตอนนี้เกมก็ได้ปล่อย quest event มา 2 quest แล้วนะครับ แต่ว่าผมเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าHunter rank ยังไม่ถึง เศร้าเลย
そろそろ行きますか？
ถ้างั้นพวกเราไปกันเลยไหมคะ โอเค ไปกันเลย
では
ถ้างั้น
簡易キャンプへ向かいましょう。
พวกเราไปที่แคมป์ชั่วคราวกันเถอะค่ะ อุ้ย พวกโดชาคุมะเพียบเลย กี่ตัววะเนี่ย 5-6 ตัว โอ้โห มันมาลื้อค่ายซับพังยู่เลยครับ หัวโจกอ่ะ โอ้โห ตบยับ โดชาคุมะแบบหัวโจกจ่าฝูง เละไม่เหลือชิ้นดี พวกข้าวของของน้องอัลมาเป็นไงบ้างเนี่ย พวกโบราณวัตถุอะ
人を恐れず、
นี่เป็นเพราะพวกมันอะมีจ่าฝูงค่ะ
そして
และอีกอย่าง
群れを牛耳る存在も。
พวกมันไม่กลัวพวกเราอีกต่อไปแล้วค่ะ
これは
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ドシャグマの仕業です。
เป็นฝีมือของโดชากุมะค่ะ
この段階まで来ているとは。
นี่มัน ยิ่งกว่าที่คิดเอาไว้อีกนะเนี่ย จากนี้เธอจะทำงานกันต่อเหรอ
君たちはこれからどうする？
クナファ村に警告に行きます。
พวกเราจะไปเตือนชาวบ้านที่คุณอาฟ้าค่ะ
信じてもらえないかもしれませんが。
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะยอมฟังหรือเปล่า
こっちはいろいろ調べがついたよ。
ในตอนนี้พวกเราก็มีความคืบหน้าอะไรบ้างแล้ว ในป่านี้น่ะ
この森に
อาจจะมีเจ้าปีศาจสีขาวอยู่ก็เป็นได้
白の護衛と思われるものはと話したいけど、
แต่ คือจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะ
今は警告が先だね。
การไปเตือนพวกชาวบ้านน่ะเป็นเรื่องที่เร่งด่วนกว่า
オリビアさん、
คุณโอลิเวียครับ
僕もみんなと一緒に行きたいです。
ให้ผม ได้ไปกับพวกเขาด้วยเถอะครับ
どうしよう、
ถ้าเกิดว่า
クナファ村が
หมู่บ้านคุณอาฟ้าน่ะ
僕の里みたいになったら。
จะต้องเป็นแบบเดียวกับหมู่บ้านของผมแล้วก็
ナタ、
นาตาคุง
ハンターは何のためにいる？
ฮันเตอร์น่ะมีไว้เพื่ออะไรอย่างนั้นหรือ
ハンターの武器は何のために？
ฮันเตอร์ถืออาวุธไว้เพื่ออะไร
行って答えを見つけてくるといい。
ถึงตอนนี้เธอจะไม่รู้คำตอบก็ไม่เป็นไร พวกเราจะอยู่ตรงนี้เสมอ
私たちはここにいる。
จนกว่าเธอจะรู้คำตอบค่อยมาบอกฉันนะ
片がついたらまた会おう。
では
ถ้างั้นพวกเรารีบไปกันเถอะค่ะ
急ぎましょう。
พวกคุณทำไมถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะครับ
皆さんどうされたんですか？砂嵐が近いのにこんなところで。
พายุทรายน่ะใกล้เข้ามาแล้วนะ
イサイさん、聞いてください。
อีไซโอนี่จังช่วยฟังด้วยเถอะค่ะ
ドシャグマの群れがこの村にやってくるかもしれないんです。
ฝูงโดชาโกมะน่ะ มันกำลังมุ่งหน้ามาที่หมู่บ้านนี้ค่ะ
万が一の準備を行っていただけるよう
พวกเราจะต้องไปบอกกับผู้ใหญ่บ้าน และเกลี้ยกล่อมให้ท่านช่วยอพยพคนออกไป
族長にお願いに参りました。時間がありません。
ไม่มีเวลาแล้วค่ะ
え
เอ๊ะ
え、
เอ๊ะ
ドシャグマ？
โดชาคุมะงั้นเหรอครับ
その可能性が高い。
ที่เธอพูดน่ะเป็นเรื่องจริง
信じてほしい。
ฉันอยากจะขอให้คุณเชื่อ
うん、わかりました。
เข้าใจแล้วครับ
信じます。
ผมเชื่อที่พวกคุณพูด
でも
แต่ว่า
族長はきっと。
ผู้ใหญ่บ้านน่ะคงจะ
待てよ、
เดี๋ยวก่อนนะ
ザトウさんだったら説得できるかも。
ถ้าเป็นคุณซาโต้อาจจะเกลี้ยกล่อมท่านได้
今は水汲みの人たちを護衛して
ตอนนี้เขาน่ะออกไปช่วยคนหาบน้ำที่โอเอซิสนะครับ
オアシスに行っています。
ありがとう。
ขอบคุณนะ
オアシスへ行くぞ。
ไปโอเอซิสกันเถอะ
ハンターさん、
คุณจาซุมิ
気をつけてね。
ระวังตัวด้วยนะครับ Main Mission 1 A Hunter Prize เกียรติยศของ Hunter เฮ้ย นั่น ตะคุ่มตะคุ่ม ใครอะอ๋อ ชาวบ้าน
大変だ、
แย่แล้วล่ะ
佐藤さんが。
คุณซาโต้น่ะ เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอคะ
どうされました？
すごい数の砂の竜がやってきて、
พวกเรา โดนโจมตีโดยฝูงอสูรทราย
ザトウさんが奴らを引きつけて
คุณซาโต้น่ะล่อพวกมันไว้อยู่คนเดียวครับ
一人で。
นั่นน่ะ
おそらく
คงจะเป็น monster ที่เราเห็นตอนอยู่บนเรือค่ะ
作乗船から見たモンスター、海竜種の
มังกรในทราย
バーラハーラです。
บาลาฮาร่าค่ะ เดี๋ยวฉันจะพาสองคนนี้กลับไปที่หมู่บ้านค่ะ
私は2人を村まで送っていきます。
คุณช่วยรีบไปที่ทะเลทรายด้วยเถอะค่ะ
あなたはオアシスへ。
了解。
เข้าใจละ โอ้ยไม่ได้การแล้วคุณซาโต้ รอก่อนนะ แข็งใจไว้กำลังจะไปช่วย
向こう。
ตรงนั้นน่ะ โอ้โห โอ้โห เยอะแยะเลยกี่ตัวปะเนี่ย 7-8 ตัวได้ ล้อมหน้าล้อมหลังไม่ให้ออก แต่ว่าก็ยังดีนะที่มีน้องซิคูเลตหลบเลี่ยงได้หมด เอ๊ะ มีถืออาวุธด้วยเหรอ คล้ายๆหอกเล็กๆ โอ้โห กำลังบาดเจ็บด้วย โอ้ย ชิหายละ ลื่น เดี๋ยวการทรงตัว มันมาแล้ว โอ้โหยิงเฟนิงเกอร์นัดเดียวได้นกถึง2ตัวไม่ใช่ดิได้หนอนถึง2ตัว มาช่วยแล้วครับ เธอมาทำอะไรที่นี่
一人では無理だ。
คุณคนเดียวเนี่ยไม่ไหวหรอก ถูกต้องแล้วลุงคนเดียวน่ะเอาไม่อยู่หรอกนี่ต้องผมนี่จากซูมิเดี๋ยวจัดการให้ พวกเราน่ะจะต้องสลัดมันให้หลุดตามฉันมา โอ้บังคับหนีทางนี้เลยนะหนีเจ้าบาลาฮาร่า พวกมันมีเยอะเหลือเกิน ฉันจะเป็นคนล่อมันเอาไว้เอง ระวังหลังให้ด้วยโอเคจะได้เปลี่ยนเป็นปืน เข้าใจละเอ้ามันไม่ให้หยิบออกมายิงเว้ยโอ้โหยิงไม่ได้ ระวังพวกเมือกของมันด้วยนะมันมาแล้ว หลบโอเคสวย จะเอาคัดคอเกาะมาสักทีเป็นภาคเวิลด์เลยถ้าพอเราไปจนถึงก้อนหินได้แล้วก็พวกมันก็จะตามมาไม่ได้แล้ว ระวังมีไฟดูด โดนดูดไฟดูดเดี๋ยวตก นั่นมันไอ้เจ้าบาลาฮาร่ามันทำไฟดูดนี่หว่า โอ้โหลงมาข้างล่างเลย แล้วผมก็ใช้ปืนอยู่ด้วยตอนอยู่บนหลังน้องซิกแรกอะกะว่าจะยิงมันสักหน่อย
無事か。
ปลอดภัยไหมบาดเจ็บหรือเปล่า ฉันว่าฉันยังไหว
この場を離れよう。
ออกไปจากที่นี่กันเถอะ มีตามมาด้วย ข้าเกรงว่ามันจะได้กลิ่นของพวกเรานะ
ここは任せろ。
ที่นี่ฉันจัดการเอง
ひとまず安全な場所へ。
คุณไปหาที่ปลอดภัยหลบก่อนนะ มาไอ้เจ้าหนอนทะเลทรายแต่ว่ามันมีแขน ก็มันก็คือมังกรแหละแต่เหมือนหนอนชิบเป้งเลยอะ แล้วผมก็ถือปืนอยู่ไงภาคนี้ยังไม่เคยเล่นปืนตัวเดียวสิเนี่ยโหยังไงวะเนี่ยเอาเล็งยิงไปก่อนแล้วกัน combo basic ยิงยิงยิง ยิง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 หลังได้6 damage โอ้ยมันพ่นอะไรวะเนี่ยโคลนใส่เหรอแต่ที่ยิงปากได้9 damage นะไม่ไหวละซูแรกมาช่วยหน่อย โอ้โหขึ้นไม่ทันเอ้ยแต่น้องยังช้อนขึ้นมาได้เจ๋งมาก เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนอาวุธดาบใหญ่มาโดน เงียบเข้าให้ เจาะหลังเจาะหลัง โอ้โหสะบัดสะบัดสะบัดสะบิ้งโยกมาที่หน้าเกาหน้าต่อเกาหน้าเกาหน้าเฮ้ยเฮ้ยมันเอาหางมาเขี่ยหน้า เกาหน้าหลบมาที่หลัง ไม่โดนเกาหลัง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 โอเคแผลเปิดแล้ว เปิดแล้วก็ฟันเลย รูป รูล้มสวย ฉับเข้า strong charge slash Charge to charge slash ต่อ โอ้โหมันม้วนตัวกิ้งหลบพอดีตีไม่โดนรอเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เอ้าไม่ได้เอ้ยปากเปิดมีแผลอยู่ในปากอ๋อเป็นจังหวะที่เผยจุดอ่อนสินะ แต่ว่ามันหลบไปแล้วมุดซ้ายด้วย อ๋อเมื่อกี้ได้ยินน้องมะลิบอกว่ามันจะย้าย map โอเคตามไป มันชูคอมองหามองไปมองมา กระโดด มันถึงไหมเนี่ย มันไม่ถึงอะดิเนี่ย เฮ้ยลองอะไรอะ มันยังไม่เห็นเลยไม่ใช่เหรอ ไหลกระแทกจอ ทำไมไม่ใช้ท่าใหญ่ตีมันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันปาดรอเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์มันไม่ได้มันพ่นตีไกลอ่ะตีไกลแล้วมันไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้แต่ว่าหัวมันเปิดแผลนะเอ้าชูหัวหลบอีก
お待たせしました。
ดีเราหลบได้เหมือนกันลากโดนละ
佐藤さん。
ลากเลื้อยปลืด
無事だ。避難して。
เข้าทูชาสแลด ทูชาสแลด
では
ตอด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 พอดีเอาอีกทีนึงตัดหางดีกว่า
バラハーラに集中しましょう。
ทูชาตะแลจิโอ้ยดุ้งดุ้งแต่ว่าหางยังไม่ขาดนะ ทำท่าจะเอาหางฉกก็ตัดมันคาฉกหางนี่แหละจังหวะโคตรสวยโคตรเท่เลย เข้าทูชาสแลด ทูชาตะ เข้าหน้าสแลดไปสิกระโดด ชัดนานไปหน่อยแหมไม่ได้แถม damage มันก็เลยหนีข้าม map ไปเลยสงสัยหางขาดแล้วงอนขุดหางมันไปคืนมาสักหน่อยนี่ต้องออกจากโหมดโฟกัสก่อนถึงจะขุดได้ ไต่ขอบทะเลทรายขึ้นมาอุ้ยมันเห็นแล้วโดดฟันเหมือนเดิมครับหางกุดๆจะไปทำอะไรได้
砂地は足場が変動します。ですが、モンスターにとっても条件は同じはず。
หางกุดก็จริงแต่ว่ามันหันมาพ่นโคลนใส่เลยครับติด Water Bite ด้วยปาดหน้ารอเคาน์เตอร์
異常状態回復。
โอ้มุดทรายหนีไปอีก โผล่มาง่ำจากเงามืดเดี๋ยวเรารอบล็อกเลยจังหวะนี้บล็อกเลยเอ้ามันไม่มาฟันสักทีสิ หาง ตั้งท่าอยู่ไม่ทัน ปาดแผลที่ปากไม่ได้ไม่โดน ฟันโดนเต็มๆแต่ว่าไม่ได้เปิดแผล ม้วนตัวรอ offset slashing ลากเลยเข้าไป เอ้าทำไมไม่สับอ่ะเอ้าปุ่มไหน กดผิดปุ่มโอ้โหเอ้ยแต่ได้ไม่ได้ใช้ท่าสับหางอีกแล้วหลบแผลที่ปากมันยังเปิดอยู่ไหนฟันสักทีเอ้าหลบไปสักฉิบ โอ้โหทุลักทุเล โดนมันฉกไปฉกมา ตัวฮุกซ้ายด้วยโอ้ยตัวฮุกซ้ายแล้วมีซ้ายติดตามตัวด้วยโคตรเท่ภาคนี้แต่ว่าตัวมันก็แผลเต็มตัวไปหมดเลยครับต้องเปิดแผลตั้งหน่อยละเล็งเอาหนีโดน โดนหน่อยโดนหน่อยโอเคได้อยู่อะไรอะฟันแผลหนึ่งไปโดนแผลสองคืออะไรก่อนแล้วก็ฟูชันอะไรไม่โดนไม่ได้เล็งไว้หันตัวไม่ถูกเลย
任せて。それ回復。
น้องมารีฮิวให้ขอบใจเอาดาบใหญ่ขึ้นมาตั้งกาดน้ำโคลนมันไว้โอเค จะฟันมันก็ไม่อยู่ในระยะฟันปาดก็ไม่โดนกิ้งเข้าไปก่อน กิ้งเข้าไปลากเลื้อยมันสะดุดไปสะดุดมา ปาด ชาร์จฟันโอเคชาร์จอีกชาร์จตองชาร์จสแลดหลบหาง วายสแลด เอ้าโมโหและต้องระวังตัวให้ดีนะน้องมะลิเตือนไว้บาดแรดรอเคาน์เตอร์ นานไปเนี่ยโอ้โหเอาโดนพอดีสวยลากเลยเข้าไปฟัน จังหวะนี้สวยงามตามท้องเรื่อง งับอุ้ยระวังโคลนใหญ่โดนเต็มเต็มเลยโคตรกว้าง ลดไปครึ่งหนึ่งเอาไงมา ฉับสักทีดิมันก็ไม่โดนเนี่ยรอเคาน์เตอร์ แฟบเอาเล่นโคลนเคาน์เตอร์ไม่ได้ระยะไกล เก็บอาวุธก่อนกินยากินยากินยา โอเคมันพ่นโคลนพ่นโคลนก็ติดเนินทรายพ่นยังไงวะเนี่ย ปาดเอ้ยมันยิงลูกโคลนใส่โอ้ตัวกระเด้งกระดอนน้องสแครกขี่หน่อย กระโดดชาร์จฟันโดนเฉียวๆบล็อกเอาไว้ ปาดแปรด
飲み込まれないように注意だよ。
มันทำอะไรอะทำทรายดูดเหรอ ดูดตรงไหนวะเนี่ย อ๋อเล็กๆนี่ไงเอ้าติดพาราไลท์พอดีสวยเลยครับ หันมาเข้าชาร์จ แปลว่ามันจะทันไหมเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหายพาราไลท์แล้วอะเปิดแผลที่ปากดีกว่าลากเลยพรืดทำลายแผลเข้า ทูชาร์จแผลได้อยู่ได้อยู่ เอาไงเฮ้ยน้องมารีปาระเบิดด้วย เฮ้ยมุดทรายเหรออย่างนี้ต้องรอเคาน์เตอร์ มาไหม หรือว่ามันหนี มันไปไหนของมัน อ๋อมันหนีโอ้โหถ้าน้องมารีไม่เตือนนี่ผมดูไม่ออกเลยนะเนี่ยว่ามันจะหนีหรือว่ามันจะสู้ต่อหลบไปในทรายเนี่ย แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละลองใส่ Ghillie Mantle หน่อยสิไม่เคยใช้เลยอ่ะ อ๋อใช้คัดคอเก็บของ Ghillie Mantle ก็ไม่หายนะ ส่วน ระยะเวลาอ๋ออยู่ตรงมุมล่างขวาปกติแล้วมันจะอยู่ตรงใต้ของชื่อเรา เก็บของรัวๆเก็บของรัวๆสบายๆ ตรงนี้มันสอนว่าเจ้าบาลาฮาร่านะ ถ้าเกิดว่าเรายิงหินเข้าไปบนหินที่มันเกาะอยู่มันจะตกลงมาด้วยโอเค ลองตีที่ว่าหายปะ ชาร์จเต็มที่แล้วก็หมับเข้าไปเอ้าไม่โดนอะแต่ก็ Ghillie Mantle ก็ไม่หายเว้ยอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเข้า True Charge Slash เลย True Charge ดาบหนึ่งดาบสองโอเค
勇気を振り絞れ。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดาบหนึ่งดาบสองได้เพราะว่ามันไม่ได้หลับถ้ามันหลับอ่ะให้โดนดาบสองดาบเดียวดีกว่า บาดแรดรอเคาน์เตอร์เอ้ยมันขึ้นหินโอ้ยโอ้เสียเวลาเดี๋ยวหินยิงไงกดปุ่มปุ่มไหนเอาไม่ใช่ฟันเอาเก็บดาบก่อนเก็บดาบ ยิงหิน ยิงไม่ทันมันพ่น หลบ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 เก็บดาบเก็บดาบเก็บดาบ เก็บดาบแล้วก็เล็งยิงมัน เอ้ามันลงมาพอดีโอ้ยไม่ได้ใช้ไอ้ Avalanche Damage เสียดาย อีกสักทีสิเอามีด้งมีด้ง True Charge Slash อัดเข้าไปในแผลมัน เข้าหน้าก็ได้กระเด็นกระดอน คัดแผลหน่อยลากเลื้อยปรืดล้ม กิ้งเข้ามาที่หน้า โอเค Strong Charge Slash เอ้า ลุกตัวหนีเฉยไม่เป็นไรมี True Charge Slash อยู่ True Charge Slash โอ้โหเฉียวๆที่ปลายตีน สับ เฮ้ยแผลเปิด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  แผลเปิดแล้ว มุดทรายหนี ไปไหนแล้วเนี่ย รอไว้รอไว้โอเคโผล่หัวมาแล้ว รูดแผลเอ้ามุดลงไปอย่างเงี้ย โอ้โหมันโผล่ขึ้นมาขย้ำด้วย บล็อกไว้ไม่โดน ฟาดมันไม่ได้ขามัน สตองชาร์แลตเข้าทูชาร์แลตเลย ทูชาร์แลตมันคนละข้างมันผิดข้างขา โฟกัสแลตโดนด้วยสวยล้มขมมขมำเข้ามาเข้าทูชาร์แลตที่ลำคอยังไม่จบยังถึกยังไม่ยอมว่ะเฮ้ย ต้องอีกดอกหนึ่งสิ วายสแลตแล้วต่อด้วยชาร์สแลต มับเขาให้สตองชาร์สแลต หาง ด้วนๆยังจิ้มไหวกันเนี่ย มันจะพ่นเหรอหลบอ๋อพ่นไม่ออกแล้วนี่เหนื่อยจะจัดแล้วเข้ามาตีธรรมดาโอเค <laughs> ตายเรียบร้อยครับจบด้วยท่าตีธรรมดา
なんとかなったね。
ดูเหมือนว่าจะจบแล้วสินะ
ザトウさんは大丈夫かな。
คุณซาโต้จะเป็นอะไรหรือเปล่านะเนี่ย
旅の者よ、
นักเดินทาง
無事か。
ปลอดภัยหรือเปล่า โล่งอกไปที
よかった。君のおかげで切り抜けられた。
ฉันคงไม่รอดแน่ๆถ้าเกิดว่าไม่ได้เธอช่วย
礼を言う。
ขอบใจเธอมาก
それにしても君は、
และอีกอย่างเธอน่ะ
まさか
หรือว่าไอ้เจ้ามอนสเตอร์ก่อนหน้านี้เธอก็จัดการไปด้วยอย่างนั้นเหรอ
あの窮地に活路を開くとは。しかも私たちには決してできない方法で。
พวกเราน่ะไม่สามารถทำแบบนั้นได้แน่ๆ
突然ですまないが、
เรื่องนั้นน่ะช่างมันก่อนเถอะ
どうか聞いてほしい。
ฉันมีเรื่องที่อยากจะบอกกับคุณ
村に危険が迫っている。
ตอนนี้น่ะที่หมู่บ้านกำลังตกอยู่ในอันตราย
今は時がない。
ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วฉันจะอธิบายกับคุณในระหว่างทาง
戻りながら説明しよう。
วาร์ปฉากมาที่หมู่บ้าน
ハンター、
จาสุมิแล้วก็คุณซาโต้ซังสินะคะ
それにザトウさんだよね。
ผู้ใหญ่บ้านน่ะอยู่ทางนั้น
族長ならいいだよ。イサイが説得してる。
อี้ไซอ่ะกำลังเกลี้ยกล่อมเธออยู่โอเค
おお、ザトウ、
โอ้
良いところに。
ซาโตะกลับมาแล้วสินะ
イサイがな、
อี้ไซน่ะ
ドシャグマの群れが
บอกว่า
村に迫っているというのだ。
มีฝูงโดชากุมะกำลังใกล้เข้ามาในหมู่บ้านทุกคนที่อยู่ตรงนี้น่ะเขาเห็นครับ
皆さんからの助言なんです。信じてください。
ได้โปรดเชื่อด้วยเถอะครับ
そうは言うがな、
พูดอะไรอย่างนั้นเล่า
いつも通り
เสียงของหินกระดิ่งก็จะไล่มันไปอย่างทุกทีนั่นแหละ
風音石の音色が我らを守ってくれるさ。
พวกเราควรจะอยู่ที่นี่สิ
のう。
ใช่ไหมล่ะ ผู้ใหญ่บ้านครับ
族長、私はこの目で見ました。
ผมได้ไปเห็นมากับตาแล้วครับ
彼らが道具を用いて
พวกเขาเหล่านี้น่ะ ยืนหยัดต่อสู้กับมังกรแห่งทรายโดยไม่เกรงกลัว
砂の竜たちに立ち向かう姿を。彼らはモンスターについて
พวกเขานั้นมีความรู้เรื่อง monster ในขณะที่พวกเราไม่มี
我々よりもはるかに詳しい。
เราควรจะเชื่อพวกเขานะครับ
信用に値します。私に免じてどうか、
ข้าเองก็อยากจะขอร้องด้วยได้โปรดเถอะครับ
どうか避難の準備を。
เพื่อทุกคนในหมู่บ้าน
うん、わかった。
เข้าใจแล้ว
ザトウがそこまで言うのなら。
ถ้าซาโต้คุงพูดถึงขนาดนั้นแล้วก็นะ
うん。
เกลี้ยกล่อมสำเร็จ เฮ้ยมีเสียงร้องเกิดอะไรขึ้น
何？
น้าหนี อะไรอะ พายุทรายเหรอ ไปดูสิ
一体何が。
เกิดอะไรขึ้นนะคะ พวกโดชากุมะพวกมันมาที่หมู่บ้าน
皆さんは避難を。
ให้ทุกคนไปที่ปลอดภัย ใจเย็นๆ พาเด็กกับคนแก่ไปที่ปลอดภัยก่อนครับ
手伝うよ。
ให้ฉันช่วยนะ
ノノ。
โนนะ เฮ้ย โอ้มันมาแล้ว โอ้โหหลายตัวด้วย ชิบหายแล้วไง โอ้โหตัวจ่าฝูงก็มาเอกเลย เอาล่ะครับคุณผู้ชม สำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัดคลิปเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ใน part ที่ 6 นะ โอ้ยสถานการณ์กำลังตื่นเต้นเร้าใจ ไอหมีดุมันบุกเข้ามาในหมู่บ้านแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีเรื่องอะไรอยากพูดคุย เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในไลฟ์ ไม่ใช่ไลฟ์ ในคลิปหน้านะ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบายครับทุกคนโอ้ย ต่อไปจะเป็นยังไงหนอ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น